ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมค้น ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมข่าวสารสายฟรีเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมเนี่ยก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมร้านค้า1แถม1นะครับหรือกิจกรรมสายฟรีนะครับผมนะก็สามารถตามไปดูได้เลยนะครับก็อัปเดตไว้ให้หมดแล้วเนาะโอเคครับผมที่จะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสกินใหม่นะทุกคนนะสกินพี่แป้ง Zbing นั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะเป็นคนที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันเยอะมากนะครับก็สำหรับสกินของพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์มาแล้วใช่ไหมทุกคนนะที่เป็น พี่ cast เกมของฝ่ายชายนะครับ ของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ต้องหนีไม่พ้นนะครับพี่แป้ง Zbing แน่นอนเลยนะครับวันนี้เนาะ GM นะครับเขาก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะทุกคนนะเกี่ยวกับการ collab นะครับกับพี่แป้ง Zbing นั่นเองนะครับผมจะมาเป็นสกินแบบพี่เอกไหมนะฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่า GM เขาอัปเดตไว้ยังไงบ้างครับผมไปรับชมกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย GM เขาก็โพสต์มาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคน แต่ผมก็เพิ่งจะมาอัปเดตไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ นี่ครับผมพี่แป้งกลับมา run วงการ ROV กับเพื่อนๆแล้วค่ะทุกคน นางสงกรานต์ตีลิ X Zbing สกินใหม่ฟรีมีเอฟเฟกเริ่ม 4 เมษายนนี้ ก็ตรงนี้นะครับผมนะก็จะกลายเป็นว่าสกินตีลินะครับผมนะสกินใหม่นะทุกคนนะที่เป็นสกินของนางสงกรานต์เนี่ยสกินนี้นะทุกคนนะจะเป็นสกิน collab กับพี่แป้ง Zbing นั่นเองนะครับหรือง่ายเราอาจจะเรียกไปเลยก็ได้นะครับว่าเป็นสกินพี่แป้ง Zbing นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าสกินนี้เนี่ยพี่แป้งนะครับเป็นคนพากย์เสียง ตัวละครเองเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่าพี่แป้งเขาพากย์ไว้แบบไหนบ้างแต่บอกเลยว่าพากย์ดีแน่นอนนะครับเสียงนี่แบบหวานเจี๊ยบทุกคนคือผมโคตรชอบอะคือแบบมืออาชีพมากนะครับผมนะสำหรับเสียงพากย์ของพี่แป้ง Zbing นั่นเองนะครับและสกินฟรีสกินนี้นะครับผมนะก็จะแจกฟรีด้วยนะครับในวันที่ 4 เมษายนนะครับและยังไม่พอนะครับมี Effect Skill ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมกันแบบตัวเต็มเลยนะครับทั้งเสียงพากย์ของพี่แป้ง Zbing นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์สกินใหม่ของตีลิสกินนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีคำถามเนาะว่าเอ้ยแล้วสรุปแล้วเนี่ยสกินของพี่แป้ง Zbing เนี่ยจะมาเหมือนสกินของพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ไหมที่แบบเป็นสกินทำใหม่อะไรเลยนะครับผมนะก็คือตรงนี้เนี่ยที่เรามีข้อมูลเนาะ จะไม่มีสกินทำใหม่ของพี่แป้ง Zbing นะครับผมนะจะเป็นสกิน X กันนะครับผมนะก็คือสกินตีลินางสงกรานต์เนี่ยจะเป็น X กับพี่แป้ง Zbing นะครับก็คือให้ พี่แป้งเนี่ยเป็นคนพากย์เสียงนะครับอารมณ์ก็เหมือนกับสกินของพี่เบลล่านะครับวันนั้นที่เป็นสกินของคิกซี่นั่นแหละทุกคนประมาณนั้นเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็แอบหวังอยู่พอสมควรนะครับว่าจะมีส่วนประกอบชิ้นส่วนสกินหรืออะไรต่างๆนานาที่จะมาเป็นแบบของพี่แป้ง ZBING หรือเปล่านะครับที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับอย่างเช่นเหมือนของสกินพี่เอกฮาร์เกอร์เนี่ยก็จะมีพวกกระเป๋าเนาะกระเป๋านกอ้วนนะครับผมนะสีแตกต่างกันไปนะครับของพี่แป้ง ZBING เนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่าจะมีชิ้นส่วน สกินอะไรเพิ่มเติมมาให้มันแบบเข้าล็อกของพี่แป้ง ZBING หรือเปล่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดมองโดยรวมแล้วเนี่ยสกินนะทุกคนนะมันก็ไม่ได้แตกต่างจาก character ของพี่แป้งมากนักนั่นเองนะครับผมนะใส่หมวกมีแว่นนะครับผมนะแต่เสียอย่างเดียวถ้าเกิดมีหูฟัง gaming หน่อยอะไรแบบนี้นะครับบอกเลยว่าอาจจะเฟี้ยวกว่านี้ก็ได้ก็ต้องมารอดูในอนาคตนะครับผมนะเพราะว่าสกินนี่จะแจกในวันที่4 เมษายนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนฟังกันแน่นอนได้นะครับก็สำหรับสกินของตีลิ X Zbing นะครับผมนะตรงนี้ใครที่เป็นแฟนคลับพี่แป้ง ZBING นะครับหรือว่าไม่เป็นก็ตามนะครับก็แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้นะครับหนึ่งครับผมนะมันเป็นสกิน collab ด้วยนะครับแล้วก็ collab กับ คนดังด้วยนั่นเองนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะวนกลับมาแจกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะสำหรับในคอลเลกชันสกินไทยสงกรานต์ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ต้องมาดูไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันแน่นอนเนาะใครชอบสกินนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและยังไม่หมดเพียงที่นี้นะครับผมนะตอนนี้เนี่ยจำที่เพื่อนๆที่ผมอัปเดตไปไหมเมษา7สกินฟรีนะครับตอนนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด4สกินแล้วนะครับที่สามารถรับได้ฟรีนะครับจากกิจกรรมเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตเพิ่มเติมกันสักนิดนึงแล้วกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วนะครับ1ครับผมนะก็คือแจกสกินใหม่นางสงกรานต์ตีลินะครับที่เป็นสกิน collab กับพี่แป้ง ZBING ได้เลยนะครับ2นะครับแจกสกินใหม่ของร้านสงกรานต์นะทุกคนนะเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ดูด้วยนั่นเองนะครับต่อไปครับผมนะ3นะครับแลกโค้ดรูปแบบใหม่ 2025 นะครับก็จะมีเซตสกินไทยครบทุกตัวที่วนกลับมาเนาะแล้วก็สกินสูงสุดในระดับ Ultimate นะครับที่มีให้ทำในกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็กิจกรรมเนี่ยจะมาในวันที่ 28 เนาะเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการรับอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับสกินตัวที่4นะทุกคนนะก็คือแจกเพิ่มอีกนะครับกิจกรรม login 28 มีนานี้นะทุกคนก็จะเป็นสกินตัวที่ 4 แล้วนั่นเองนะครับในสัปดาห์นี้เนาะส่วนสกินในวันที่ 28 มีนานี้นะทุกคนนะ GM เขาก็ spoil ไว้เล็กน้อยนะครับผมนะนี่เลยนะผมแค่ login รับสกินใหม่เพิ่ม 28 มีนาการันตีรับสกิน 4 เมษาก็น่าจะประมาณ login 7 วันอะไรประมาณนี้แหละทุกคนนะแต่สกินที่อยู่ตรงหน้าจอตรงนี้มันเป็นสกินระดับ legend เลยนะครับก็คือสกินของเซนิเทียสกินน้ำแข็งตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าจะมีสกินอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่าน่าจะเป็น login รับตาอัญเชิญแล้วก็ เลือกสกินได้นะสำหรับตัวนี้นะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นสุ่มสกินที่ยังไม่มีก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวตัวนี้เข้ามาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับนะตอนนี้สรุปแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมด4สกินนะครับวันนี้ที่สามารถรับได้ฟรีๆทุกคนยกเซิร์ฟเลยนะครับยังเหลืออีก3สกินนะทุกคนก็เดี๋ยวต้องมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะมีสกินอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงมีข้อมูลเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันแน่นอนนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปรีวิวเอฟเฟกต์สกินของตีลินางสงกรานต์นะครับและผมจะใส่เสียงพากย์ของพี่แป้ง ZBING ลงไปเลยนะครับเพราะผมเอามาใส่ไปเลยนี่นะครับจะได้ให้ดูแบบมันเหมือนกันนะครับจะได้ไม่ต้องมาแยกคลิปกันนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอติดตามกันท้ายคลิปได้เลยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ทุกคนพร้อมลุยกันหรือยัง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม ROV สงกรานต์แล้วมาเล่นน้ำกันเถอะ วู้ฮู้ พวกนายอย่าแซบให้มันมาก เอ้าทำไมไปลื่นล้มแบบนั้นเล่า ปิ้ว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  ขออนุญาต first blood นะครับผม ขอปะแป้งหน่อย ไปเลยเจ้าครุฑ เอามันเอามัน <laughs> มาสนุกกันเต็มที่ไปเลย1 2ชาชาเดิน1 2ชาชาเดิน สงกรานต์แล้วอย่าติดบ้านสิ ออกมาเจอกันหน่อย ฉันจะสร้างงานสงกรานต์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขให้เอง ร้อนเหรอ เดี๋ยวฉีดน้ำดับร้อนให้เอง มาเลยละกัน สดชื่น ขอปะแป้งหน่อย ปูนปูน บวกกันเถอะ Let's go พร้อมสุดๆ ลุยกันเลย ทีริก็คือซีบิง ซีบิงก็คือทีริ ไปเลยเจ้าครุฑ เย้ยใครเล่นน้ำเย็นเนี่ย ตอนเล่นน้ำระวังรองเท้ากินขานะ ปิ้ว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  คุณเป็นอะไรเหรอคะ <laughs> สนุกจังเลย
You have defeated an enemy.
Focus on yourself first.